รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่านี่กาแฟ
ว้าวขอบคุณครับ
เออพอดีอยากจะถามอะไรหน่อยอะ
ว่ามา
คือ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 ตอนที่มากินร้านนี้รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
เออ รู้สึกว่าอร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหมแล้วแล้วแล้วเอสเปรสโซ่อร่อยไหม
เอออร่อยครับอร่อย
โอเควันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
ครับโอเค อายุเวลา ไปละ เฮ้ย มันน่ากินจริงๆอ่ะไป ลองกินหน่อยดิ ไหนว่าได้ข่าวว่ากินเอสเปรสโซ่ ว้าว โคตร คุณภาพมากๆเลย เออสวัสดี
อ่า
มาได้ไงเนี่ย
เออคือพอดีว่า จะมากินกาแฟหน่อยพ่อค้าครับขอกาแฟเอสเปรสโซ่หน่อยครับ อ่าครับครับครับ ครับครับครับ อืม อ่า อ่านี่ กาแฟครับครับ เออ เห็นเห็นได้ข่าวว่า ออกไปเป็นเอสเปรสโซ่นี่ร้านนี้
ใช่ใช่
เอาใหม่ออกร้านใหม่ ออกใหม่เป็นเอสเปรสโซ่
ใช่ใช่อ่ะเราไปกินกันดีกว่า
โอเคค่ะ อืมอันนี้เล่นเกมได้เปล่า
เออเล่นได้เล่นได้ลูกเล่นได้
เราจะลองไปจะลองไปเล่น ว่ามันเป็นไงเอ้า คืออะไรวะ จนสตาร์ท
ก็ตามนั้นแหละลูก
เออสวัสดีครับ
อ่า มารับลูกใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ เออลูกค่ะลูก ครับขอบคุณมากครับที่มา ดูแล
ครับ
อ่าก็ขอบคุณมากนะคะ ไปลูกกลับ ที่วันนี้จะบอกให้นะว่า วันนี้จะไปเข้าบ้านใหม่นะ ว้าวจริงเหรอครับแม่ ใช่ลูกใช่ไปเรากลับกัน
อ้ามานี่ลูกมานี่ลูก มา
นี่คือบ้านของเรานะลูกโอ้ มีสองชั้นเลยเหรอแม่ ใช่ มีสองชั้นนะลูก จะนอนล่างหรือนอนบนก็ได้นะไม่ต้องกันครับ แต่ขออย่าแต่อย่าหล่นลงมานะครับแม่
เออ ลูก อืมบ้านโคตรอลังการมาก มีห้องครัวด้วย มีห้องน้ำด้วย แถมมันแถมมีใต้เตียงด้วย เตียงคน
ว่าแต่ไปทำกับข้าวกันไหม เดี๋ยวมันก็ ไปทำกับข้าวกันไหม
ไปดิคุณ ไปเดี๋ยวผมทำเอง
อ่ะส่วนลูกก็ไปนั่งได้เลยนะ เอ๊ะโคตร โอ้ยเหนื่อยจัง ไปทำกับข้าวกัน
โอ้วันนี้เสื้อผ้าโคตรเยอะมาก เอ่อเอาเสื้อผ้าอะไรดีวะ โอ้วันนี้เสื้อผ้าโคตรเยอะมาก เอ่อเอาเสื้อผ้าอะไรดีวะ เราเอาชุดนี้แล้วกัน ชุดนี้ ชุดนี้ เอาไปวางอีกทีเลย เอาไม่เอาชุดนี้ไม่เอา เอาเอาตามนี้แหละ เอิ่มเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่ะไป โอ้ย